กลับเข้าสู่ The Mask วรรณคดีไทยนะครับในรอบ final ของกรุ๊ปไม้จัตวาและตอนนี้ถึงคิวของนางพันธุรัตน์นะครับรบกวนอาไก่ส่งเข้าเพลงหน่อยครับ
ได้ครับ
คงหมดใจจากกันแล้ววันนี้
นี่
จึงไม่มีความคิดถึงแม้ยามฝัน
โอ้เศร้า
โอ้นางยักษ์พันธุรัตน์เสียหลักพัน
อ๋ออ้าว
กรีดร้องลั่นแผ่นดินไหวในใจนาง
อาเสียใจโถ ส่งเข้าเพลงแล้วนะครับนางพันธุรัตน์จะใช้เพลงแผ่นดินไหวในใจอ้าย
อุ้ย
จากคุณต้าต่อจวนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากพี่ตั๊กนภัสกรมาตีกลองศึกให้ด้วยนะครับ ปรบมือให้กับพี่ตั๊กนภัสกรและนางพันธุรัตน์ครับ
แทบ
ยืนบ่ไหว เมื่ออายได้ฟังคำลา คนที่อายฮักส่ำฟ้า มื้อนี้สิทิ่มอายไป หากเจ้าเบิดฮัก อายบ่อยากสิฝืนหัวใจ ฮักจนจนจากอายบ่อาจดึงใจให้เจ้าร่วมทาง ขอนั่งจักคราวอย่าเฝ้าไล่อายเด้อลา อายยังผวา กับคำบอกลา จากนางมืดดับลงแล้วเส้นทางหักที่เฮา โหมสร้างชีวิตลำพัง ขาดนางอายยังบ่ไหว ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่น ใจแยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกันสาย ตอนนี้ตอนอายบอกน้องลา หูบ่ว่าอายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่เจ้าเอ่ยคำลา คนที่บอกลา บ่ฮู้ดอกว่าเจ็บส่ำใด คนถือหักใจ เกือบตายหูบ่น้องลา แต่อายอยากขอ หากความหักของอายมีค่า เก็บเอาไว้เด้อลาให้ฮู้ว่า ยังมีอายคนนี้ ขอ นั่งจักคราวอย่าเฝ้าไล่อายเด้อลา อายยังผวา กับคำบอกลาจากนางมืดดับลงแล้วเส้นทางหักที่เฮา โหมสร้างชีวิตลำพัง ขาดนางอายยั งบ่ไหว ตอนแผ่นดินไหว ใจของอ้ายไหว สั่น ใจแยกจากกัน ตอนเจ้าบอกเลิกกันสาย ตอนนี้ตอนอ้ายบอกน้องลา หูบอกว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่เจ้าเอ่ยคำลา บ่ได้ตอนอ้ายบอกน้องลา หูบอกว่าอ้ายปวดหัวใจ เจ็บจนเกือบตาย แค่เจ้าเอ่ยคำลา แค่เจ้าเอ่ย คำลา
ขอเสียงปรบมือให้กับนางพัทรัตน์นะครับ และพี่ตั๊กนภัสกรด้วยนะครับ ปรบมือ
จ้าสุดยอดมาก
ขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ โอ้โห เป็นโชว์ที่สวยสดงดงามมากครับ ขอเสียงกรี๊ดให้พี่ตั๊กสักหนึ่งครั้งนะครับ โอ้ สวัสดีครับ เชิญครับนางพัทรัตน์ครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมช่วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ครับ
ชอบตรงนี้
ฟินละค่ะฟินละ
อะไรนะฟินละ
ฟินละ
ปิดแล้ว
ให้ให้พูดอะไรกับพี่ตั๊กก่อนครับ เชิญครับ
ขอบคุณนะคะพี่ตั๊ก คือว่าพอพี่มาแล้วโชว์นี้มัน สุดยอดขึ้นไปล้านเท่าเลยค่ะ
โอ้วันนี้พี่ตั๊กก็ให้เกียรติมาร่วมโชว์ด้วยในการตีกลองศึกเหนื่อย อันนี้เหนื่อยนะ
แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมกับนางพันธุรัตน์ขอบคุณมากๆครับสำหรับ สำหรับการให้เกียรติครั้งนี้
ครับผม
ครับอาจจะอาจจะดูเหนื่อยไปหน่อยนะฮะ
อ่ะอ่ะอายุอานามนะ
โหหายเลยหายเลย
อ่ะหายเลยหายเลยไม่เหนื่อยไม่เห็นเหนื่อยเลยพี่
หายเลย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
เออ
ครับไม่เหนื่อยครับกันขอบคุณมากชงมาขนาดนี้
ว่า พี่ตั๊กเขาตีแบบว่าตั้งแต่ต้นจนจบแล้วใส่แบบเต็มที่เลยนะ
ใช่
ฮะกล้องกล้องก็ไม่ได้จับด้วยนะฮะ
เออ
จับอยู่มีกล้องจับอยู่
เอาจับ เอาละครับ
พี่จะน้อยใจทำไมกล้องตั้งเยอะตั้งแยะรายการผม
อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอครับ
โอ้
ครับ
พี่ตั๊กหุ่นดีมากนะนี่ขนาดว่าคุณนุ้ยสามีของคุณตั๊กว่าหุ่นดีแล้วนะฮะยัง
ครับ
พูดยังดีกว่าคุณนุ้ยอีกอะไม่น่าเชื่อ
โห แล้วเปรียบเทียบกับพี่นุ้ยผัวพี่ตั๊กโถ
โอ้โห โอ้โหฟ้ากับเหวเลยถูกมาก
อ๋อเหรอเหรอ
โอ้ยแต่นั่นเขาได้หล่อนะฮะนั่นเขาได้หล่อได้หล่อน่ารักแล้วก็คารม
ฮะ โอ้ยแต่อยากได้อย่างนี้มากกว่า
จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบเรื่องราวของวรรณคดีไทย
ครับผม
วันนี้ได้มารายการ The Mask Singer วรรณคดีไทยต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากครับเราเป็นคนไทยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าพันธุรักษ์จริงๆผมรักนางละครในวรรณคดีทุกตัวเพราะว่า
ครับผม โอ้ถูกต้องเลย ครับ
มีความรักที่แน่วแน่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจขอให้ความรักของพันธุรักษ์ยิ่งใหญ่แล้วก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
โอ้โห
นะครับครับ
ขอบคุณพี่ตั๊กมากนะครับวันนี้ให้เกียรติมาร่วมโชว์กับเราเนี่ยนะครับ
ขอบคุณ อ๋อ ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้พันธุรักษ์คนเดียวผมก็ให้นางเมขลาด้วยนะครับ
ฮะ โอ้ทั้งคู่ทั้งคู่
อ่า ก็ต้องให้ด้วยครับ
พี่ป๋องว่าไงนะฮะ
คือจะบอกว่าพี่ตั๊กผมบอกว่าพี่เด็กๆสิ่งที่พี่โชว์เนี่ยผมว่าธรรมดามาก
เออ
ครับพี่
เพื่อนผมหอย โชว์ให้ทั้งประเทศรู้สิว่ารูปร่างเราเป็นยังไง
รู้เลยอ่ะ แค่เกินอ่ะ
รูปร่างเราเป็นยังไงทุกคนนะเตรียม
โชว์ให้พี่ตั๊กดูนี่
เดี๋ยวเออพี่
เตรียมเสียงกรี๊ดเตรียมเสียงกรี๊ด
ออกกำลังจริงๆต้องเป็นแบบนี้กลองมา
ดู มา
ถึงขั้นถอดเลยเหรอ
ดูครับ
นี่
ตักดู ของจริง
เฮ้ย
อ้าวเขามีนะเขามีนะ
เออ
เขามีเขามี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโผล่กันขอโทษนะที่บ้านมีงานบวชเหรอ
อยากติดตามผลงานของพี่ตั๊กครับตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามบ้างครับพี่ตั๊ก
อ๋อก็มีเรื่องของเชฟกระทะเหล็กครับเป็นพิธีกรแล้วก็ถึงพริกถึงขิงครับ
เชฟกระทะเหล็กนะครับ อ่า
อ่าแล้วก็มีละครพูดพิศวาสครับ
อ่าติดตามได้นะครับทั้งรายการแล้วก็ละครนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตั๊กด้วยนะคร
ครับติดตามได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ับ วันนี้ให้เกียรติเรานะครับ
มากครับ
เอาล่ะกลับมาตรงนี้บ้างโอ้ทุกคนสนใจพี่ตั๊กกันหมดเลยโชว์นี้เป็นการโชว์พลังเสียงและยืนปักหลักกลางเวทีอย่างเดียวเลยซึ่งเป็นโชว์ที่สวยสดงดงามมากและมีกลองศึกของพี่ตั๊กณภัสกรด้วยครับครูอ้วนครับวิเคราะห์โชว์นี้ซะหน่อยครับ
แนวเพลงที่นำเสนอออกมาแล้วก็อารมณ์ รวมทั้งน้ำเสียงด้วย มันเป็นเขาเรียกว่าลูกทุ่งมิวสิคลซึ่งเมื่อเวลาที่ร้องออกมาแล้วเนี่ยวันนี้เขาจัดเต็มมากซึ่งมันดีมากจริงๆ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ครูอ้วนชมแล้วถ้างั้นถามเลยทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับมาร้องในรอบนี้
นี่แหละค่ะอยากจะทำรสชาติใหม่ๆแล้วก็คิดว่า ชีวิตเนี่ยร้องเพลงหลายภาษามากแต่ว่าไม่เคยร้องเพลงภาษาอีสานก็ใช้เวลาที่ผ่านมาฝึกหนักมากๆเลยค่ะ
ตั้งใจทำโชว์นี้ให้เราได้ดูกัน
ที่จะเอารสชาติของโอเปร่า
ครับ
เซลติกใส่เข้าไปในเพลงลูกทุ่งอีสานค่ะ
แปลว่าผู้หญิงคนนี้ภายใต้หน้ากากนางพันธุรัตน์ เขาบอกมาแล้วว่าเขาร้องเพลงมาหลายภาษาและมีความรู้เรื่องดนตรีเป็นอย่างดีฟันธงครับว่าคนนี้คือใครครับมีใครมั่นใจก่อนครับ
มีความรู้สึกคุ้นเคยกับกับเทคนิคการร้องหลาย ๆ อย่างหนูว่าเขาต้องเคยผ่านละครเวทีมิวสิคลมา
เคยเล่นละครเวที
เคยเล่นละครเวทีแล้วก็เป็นนักร้องนักแสดงภาพยนตร์นักแสดงโทรทัศน์ทุกอย่างอยู่ในตัวของเธอคนนี้แล้วการดีไซน์ของเธอไม่ใช่ว่าปุบปับรับโชคจะมาหาคือใครจะไปคิดว่าจะเอารสชาติมารวมกันให้เป็นรสชาติใหม่แสดงว่าเขาต้องเคยทำอะไรมาหลาย ๆ อย่างหนูก็เลยขอคิดว่าคือคนนี้แน่นอนมั่นใจเลยคุณ
โอ้
โหคอนคอนกลองและกลองก็มา
มีสบตาด้วย
นูนา
ใครนะหูเบาเชียว
แม่กลองมา
เสียงต่ำทำไม
โ
หนูนาหนึ่งธิดานะครับซาร่าทายว่าเป็นหนูนา
มั่นใจมากเลย
อ้วนเคยตอบไว้ แล้วก็ยังสับสนอยู่เหมือนกัน
ครับครูสับสน
ว่าจะมาเป็นหนูนาหรือไม่
เปลี่ยนใจได้นะคะครู
แต่ว่าอ้วนตอบเอาไว้ว่าเป็นคุณแนนสาธิดา
แต่คุณหนูนาก็น่าสนใจนะคะครูขา
เป็นแนวเดียวกันมีความสามารถที่ไม่ได้แตกต่างกันเลย
ก็จริงๆที่ครูบอก
ครูจะตามพวกเราก็ไม่มีใครว่า
ใช่
ใช่ก็คิดคล้ายกันเลย
คือช่วยฝากตบอีตัวซ้ายตัวขวาให้ทีเถอะ
เอางี้ละกันคุณคิดว่าเป็นหนูนาใช่ไหมล่ะ
ชี้แล้วค่ะ
ถ้าบอกว่าคุณคิดเป็นหนูนา
เออเดี๋ยวขอโทษนี่นี่รายการดิสนีย์ขับ เสียงเล็กเสียงน้อยกันจังเลย
เอ้าก็เลยเห็นเสียงนางพันธุรักษ์เสียงเขาน่ารักมากเลยอ่ะเราก็อยากได้เสียงเขาอ่ะ
ใช่ แล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเข้ากับชื่อเสียงน่ารักแบบนั้นมันคือชื่อหนูนา
เออขอโทษนะ
เดี๋ยวนะเนี่ยถ้านี่หนูนากูคงหนูบ้าน
ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่ใช่หนูบ้านค่ะ
พี่หนูอะไรคะ
หนูอะไรพี่คือ
แม่ รายการเด็กเมื่อกี้ยังดิสนีย์อยู่เลย
เอางี้ละกันพี่การถ้าเผื่อว่าทุกคนคิดว่าเป็นหนูนาอ้วนขออนุญาตคิดต่างเป็นน้องแนนสาธิดาค่ะ
พี่แนนสาธิดานะครับ
ค่ะ
แม่ตักว่าเป็นหนูนา
กับซาร่าค่ะ
โอเคเห็นด้วยอาไก่ครับ
ถ้านึกถึงนางเอกละครเวทีที่เก่งฉกาจเลยในเมืองไทยเนี่ยมีหลายคน แต่ผมก็ได้แอบเฝ้าติดตามมาน้องพันธุรัตน์เนี่ยเขาจะมีเสียงแหลมกังวานทรงพลังมาก แล้วก็ไปดูข้อมูลคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนั้นมา ทำให้ผมคิดว่า
เธอคนนี้ก็คือ
ชยาป่ะชยา
เฮ้ย
รับด้วย
คุณแนนสาธิดาครับ เห็นด้วยกับครู
สาธิดานะครับ เห็นด้วยกับครูอ้วนครับเหลือพี่ป๋องกับพี่หอยแล้วครับพี่ป๋องก่อนเลยครับ
ขออนุญาตก่อนแล้วกันนะฮะผมเห็นต่างจากทั้งหมดตรงนี้เลยครับ
ไม่ใช่สองชื่อนี้เหรอ
ไม่ใช่สองชื่อนี้เลยแล้วผมว่าเขาใบ้เราไกลๆตั้งแต่พี่ตั๊กมาแล้ว
เขาเป็นลูกชิ้นเหรอคะ
ใบ้เราไกลๆ
ใช่ไม่ใช่ลูกชิ้นปลากาย
เดี๋ยวไปไกลๆเป็นลูกชิ้นได้ไงวะ
ไกลๆ
ลูกชิ้นปลากายไง
คือพี่ตั๊กเนี่ยเขามาตีกลองแล้วพี่ตั๊กมาผมว่าแฟนพี่ตั๊ก แฟนพี่ตั๊กไง
พี่ป๊อกเหรอ
คุณป๊อกปิยธิดา
เฮ้ยถ้าเกิดเป็นคุณป๊อกเนี่ยถ้าเป็นเป็นน้องป๊อกเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากันเขาจะมาเขินอะไรกันขนาดนี้สังเกตไหมนี่เนาะพอคุณตั๊กไปอย่างนี้นะเขินแบบเขินม้วนเลยอ่ะ
เขินไม่เคยเจอ
แกล้งเขินแกล้งเขิน
นี่พี่ตั๊กกลับบ้านไปแล้วนะไม่ได้รอ
ยังไม่ได้กลับพี่ตั๊กอยู่หลังตรงนี้
เฮ้ยเขาบอกเขากลับเขามีรี
เขายังไม่กลับ เขารอเมียเขาอยู่
ไม่ต้องขึ้น
อะไรนักหนาบอกว่ายังไม่กลับ
อย่าใช้อารมณ์
คุณป๊อกปิยธิดา
ป๊อกปิยธิดาครับพี่หอยครับความหวังของหมู่บ้านเชิญครับ
โอ้โห กลองไม่ต้อง
ห
หนึ่งจักรวาล มาสิกูใช้ระดับหัวหน้าวงเว้ย
ทำเสียงให้เข้ากับดนตรี
ผมไม่นึกเลย
สุดยอด
ผมไม่นึกเลยว่าเขาจะมาที่นี่ หลายๆครั้งที่เขาพูดถึงความรู้ทางด้านดนตรี
น้ำตาเริ่มไหลน้ำตาเริ่มไหลกล้องเริ่มซูม
ออกแล้ว เขาน่าจะเป็นระดับครูที่สอนร้อง
น้ำตาไหลมากขึ้นน้ำตาไหลมากขึ้น น้ำตาไหลกลางแดดเหงื่อเริ่มออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกขนาดนี้มึงถีบกูเถอะ
ฝนเนี่ยฝนตก ฝนเม็ดใหญ่ลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บ
ใครๆก็นึกว่าจะเป็นน้องแนนสาธิดา
ไปต่อ
ผมถ่ายว่า
ครับ
ดาว โอเกะ
ดาวโอเกะนะครับพี่หนึ่งครับเหลือพี่หนึ่งว่าใครครับ
ครับด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ในการร้อง ในแบบโอเปร่าผมว่าไม่ไม่น่าจะมีใครเขาคือแนนสาธิดาครับ
พี่แนนสาธิดานะครับปรบมือเลยครับนางพันธุรัตน์ครับ ทั้งสองหน้ากากร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับช่วงหน้าครับเราจะกลับมาถามตอบพร้อมๆกันทั้งสองหน้ากากครับ The Mask วรรณคดีไทย
ทั้งสองหน้ากากเนี่ยมีเสียงที่ดีมากทั้งคู่เลยอยากทราบว่าคุณวอร์มเสียงของคุณยังไงอะคะก่อน
วิธีการวอร์มเสียงครับพันธุรัตน์ครับ
เข้าไปในห้องน้ำอะค่ะแล้วก็อาบน้ำไปร้องเพลงไป
ครับเมฆลาครับ
เมฆลาก็เข้าห้องข้างๆพันธุรัตน์นั่นแหละค่ะ แล้ว
<laughs>